ก่อนเราเคียง คู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรรวมขัน <laughs> นะครับนะ อาชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเหล่านั้นไม่มีทำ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 นะเนี่ยแต่เจ้าปู่มันก็ร้องให้กับอ่านะครับร้องให้กับอ่าแม่ตอเอ่อแม่ตอรวยปลอมนะครับรวยจอมปลอมนะตอนนี้นะแม่ตอสงสัยจะร้องไห้ไปแล้ว นะครับเจ้าปู่ไม่เอาแล้ว นะไปหลอกเขาเสียชื่อ <laughs> นะครับนะว่าอ่าอ่านะครับ นะไปหลอกเขาเสียชื่ออย่างนั้น อืมมันก็เสียเครดิต นะครับและยังไม่พอนะครับอีดากดำก็มาขอโทษทางนี้ด้วยว่ามันไม่เป็นเรื่องจริงมันก็เริ่มทิ้งกันละเห็นไหมมันก็ต้องหาวงแหวนนะครับโซ่ วงโซ่ของเขาเนี่ยอืม แชร์ลูกโซ่ นี่แหละครับเห็นไหมล่ะ มันเป็นนะครับมันหลอกนะครับทุกวันนี้คนที่เป็นเหยื่อก็คือ เอฟ ซี ไม่ว่าจะไม่ใช่ว่าอยู่แค่ในกลุ่มวงแหวนรอบนอกนะไอ้คนที่ใกล้ชิดตัวแม้แต่พ่อมหาจำเลยแม่มหาจำเลยเนี่ยสันดานเดียวกันหมด นะครับหลอก เอฟ ซี นะครับเออ ร้องห่มร้องไห้เป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับร้องห่มร้องไห้ นะครับนี่แหละเขาก็จะสร้างคอนเทนต์เรื่อยๆไม่มีอะไรก็เอาพ่อเอาแม่นี่นะมาเล่น มันง่ายดี นะ แล้วก็ให้น้าแตเนี่ยรับกรรมอยู่คนเดียวทุกวันนี้นะเออถ้าไม่ออกมาปกป้องไม่ออกมาโต้ตอบเนี่ย มันก็ไม่ได้ก็เหมือนจะไม่มีใครดูแลเลยเห็นไหม เห็นไหมพอน้าแตออกมาพูดก็หาว่าน้าแตเนี่ยเออนะก็จะทำร้ายเขาน้าแตหักหลังเขา อะไรหักหลังอะไร นะครับเออน้าแตมาเปิดความลับอย่างเงี้ยเหมือนกับหักหลังเขาเนี่ย หักหลังอะไร เอฟ ซี ก็เหมือนเนี่ยจงใจนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เอฟ ซี เนี่ยนะเป็นส่วนหนึ่งที่นะครับยุยงส่งเสริม นะครับส่วนหนึ่งแหละนะครับ ที่ยุยงส่งเสริมให้พ่อมหาจำเลยกับแม่มหาจำเลยเนี่ยนะครับ เออยืนหลักอยู่บนความผิดถูก บนความผิดเนี่ย นะช่วยกันปกป้องความผิดของพ่อมหาจำเลยกับแม่มหาจำเลยเนี่ยบางคนโจรออกหน้าออกตานะครับ เออทั้งที่ว่า เอฟ ซี เหล่านั้นนะก็ไม่ได้ประโยชน์ใดๆจากนะครับพ่อมหาจำเลยกับแม่มหาจำเลยเลยนะ เออบางคนถึงขั้นว่าเข้ามาอยู่ในอย่างเงี้ยถ้าไปบางช่องนะครับโดนด่าเลยนะ โดนด่าถึงโคตรถึงเง่าเสาเข่าสักกลาดอ่ะ บางคนนะก็ เอฟ ซี บางคนนะก็ฉลาดเกินนะครับกูจบปริญญาตรีนะก็ให้เด็กกระป๊อกกระแป๊กกับไปด่าเอา นะครับไม่เจ็บในหัวใจเหรอครับทำไมหน้าด้านขนาดนั้นนะครับแล้วไปปกป้องกับคนที่เอ่อ ที่เขาคาดว่าจะกระทำผิดเนี่ย นะครับเออเขาออกหมายให้แล้วอ่ะพวกนี้มันไม่รอดสักคนเชื่อเธอ นะคนที่เขาออกหมายให้แล้วเนี่ยก็รอดนี้ยาก นะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยเขาไม่ออก จับไม่ผิดตัวแน่นอนนะครับ <coughs> สนมยาวแดงใบเล่นะครับสุดยอดเลยค่ะหายากจังแบบนี้นะว่าอ่าอ่าอิ้วสนมกองดำมาแล้วค่ะนะครับนะหัวนี้จะเที่ยงแล้วนะครับจะเที่ยงแล้วนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับนะจะขอลงก่อนนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ก็แยกย้ายกันไปอ่าเดี๋ยว พี่หลวงขึ้นหรือยังไม่รู้นะครับนะพี่หลวงก็น่าจะขึ้นแล้วใกล้จะขึ้นแล้วมาฟังลุงมงคลคุยสนุกดีก็ชอบชอบนะครับนะเข้ามาแล้วใครเข้ามาก็เจอโฆษณาก็อย่าข้ามนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับเป็นการอุดหนุนโฆษณาหายไปแล้วมั้งเนี่ยครับว่าอ่าอ่าอิ๊วนะครับน่าก็น่าจะหายไปแล้วโฆษณา เออ บ๊ายบายค่ะลุงมงคลนะครับขอบคุณมากนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับอืม <coughs> สำหรับคลิปนี้อ่าก็ลุงมงคลก็คุยกันแค่นี้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ